ประเทศไทยมีความหลากหลายทางชีวภาพและวัฒนธรรม ซึ่งถือเป็นความได้เปรียบเมื่อเทียบกับหลายประเทศ ในขณะเดียวกันก็เป็นโอกาสที่จะใช้ประโยชน์จากความได้เปรียบเชิงเปรียบเทียบดังกล่าว ให้เป็นความได้เปรียบเชิงแข่งขันผ่านองค์ความรู้ด้านเทคโนโลยี และความคิดสร้างสรรค์ รัฐบาลจึงได้กำหนดให้มีการพัฒนาสิบอุตสาหกรรมแห่งอนาคต อุตสาหกรรมดิจิทัล กลุ่มดิจิทัลถือเป็นแนวโน้มของโลกอนาคตทั้งต่อภาคการผลิตและผู้บริโภค เช่น ธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ ธุรกิจพัฒนาและให้บริการซอฟต์แวร์ เป็นต้น น้องๆ คงกำลังสงสัยว่าอุตสาหกรรมดิจิทัลมีอาชีพอะไรกันบ้าง เราจะยกตัวอย่างทั้งหมด สาม อาชีพคือ นักออกแบบเว็บไซต์ วิศวกรฮาร์ดแวร์ นักพัฒนาแอปพลิเคชันบนแพลตฟอร์มเคลื่อนที่ อาชีพนักออกแบบเว็บไซต์ ศึกษา วิเคราะห์ข้อมูล ออกแบบ สร้าง ดัดแปลงทดสอบและแก้ไข ปรับปรุงเว็บไซต์ และข้อมูลต่างๆ จากเว็บไซต์ให้ทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้มอบหมายงาน สำหรับน้องๆที่อยากประกอบอาชีพนี้ ต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้าง มาดูกันเลย มีความคิดสร้างสรรค์ ชอบในงานศิลปะและสนใจในการใช้ระบบงานคอมพิวเตอร์ เป็นคนที่ทันสมัย มีความรู้รอบตัว มีความคิดกว้างไกล และมีจินตนาการ มีความสามารถในการออกแบบและพัฒนาเว็บไซต์ สามารถเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และพร้อมที่จะพัฒนาตนเองอยู่เสมอ มีทัศนคติที่ดี ตรงต่อเวลา มีความรับผิดชอบทั้งต่อลูกค้าและสังคม หากมีคุณสมบัติที่กล่าวมาแล้ว เราต้องจบการศึกษาดังนี้ สำเร็จการศึกษาระดับปวส หรือระดับปริญญา สาขาคอมพิวเตอร์กราฟิก สาขาคอมพิวเตอร์มัลติมีเดีย สาขาคอมพิวเตอร์กราฟิก และการออกแบบ คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการออกแบบ คณะเทคโนโลยีสารสนเทศและนวัตกรรม สาขาเกมและสื่ออินเทอร์แอคทีฟ เพียงเท่านี้ก็สามารถประกอบอาชีพนักออกแบบเว็บไซต์ได้เลย อาชีพวิศวกรฮาร์ดแวร์ วางแผน ศึกษา วิเคราะห์ ออกแบบ นำไปใช้งานทดสอบ ประเมินผล และบำรุงรักษาระบบการทำงานของคอมพิวเตอร์ เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ใช้งาน สำหรับน้องๆที่อยากประกอบอาชีพนี้ต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้าง มาดูกันเลย ทักษะในการวิเคราะห์และการแก้ไขปัญหาอยู่ในเกณฑ์ดี มีความคิดริเริ่ม สร้างสรรค์ ทักษะทางด้านคณิตศาสตร์และภาษาอังกฤษอยู่ในเกณฑ์ดี มีทักษะในการติดต่อสื่อสารและมีมนุษยสัมพันธ์ดี สามารถทำงานเป็นทีมได้ หากมีคุณสมบัติที่กล่าวมาแล้ว เราต้องจบการศึกษาดังนี้ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ สาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์และมัลติมีเดีย เพียงเท่านี้ก็สามารถประกอบอาชีพวิศวกรฮาร์ดแวร์ได้เลย อาชีพนักพัฒนาแอปพลิเคชันบนแพลตฟอร์มเคลื่อนที่ นักพัฒนาแอปพลิเคชันบนแพลตฟอร์มเคลื่อนที่ ทำหน้าที่ออกแบบและพัฒนาแอปพลิเคชันบนแพลตฟอร์ม iOS หรือ Android เพื่อใช้ในอุปกรณ์เคลื่อนที่ประเภทต่างๆ เช่น โทรศัพท์มือถือ iPad แท็บเล็ต สร้างต้นแบบแอปพลิเคชันบนแพลตฟอร์มตามความต้องการของลูกค้าตามแนวคิดสร้างสรรค์ พัฒนาจากแอปพลิเคชันเดิมที่มีอยู่ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เพื่อตอบสนองการใช้งานของกลุ่มเป้าหมาย รวมแอปพลิเคชันเข้ากับระบบ backup ต่างๆ และเทคโนโลยีบริการเว็บ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานตรวจสอบการใช้งานก่อนส่งมอบ สำหรับน้องๆที่อยากประกอบอาชีพนี้ต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างมาดูกันเลย สนใจศึกษาความต้องการของผู้ใช้งานแอปพลิเคชัน มีทักษะด้านการคำนวณ มีความรู้เรื่องการทำงานของคอมพิวเตอร์ในระบบต่างๆ มีความรู้เรื่องการเขียนโปรแกรม มีความคิดสร้างสรรค์ ศึกษาค้นคว้านวัตกรรมใหม่ๆ มีความสามารถทางด้านภาษาอังกฤษอยู่ในเกณฑ์ดี หากมีคุณสมบัติที่กล่าวมาแล้ว เราต้องจบการศึกษาดังนี้ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมดิจิทัลมีเดียและระบบเกม คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ สาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์ประยุกต์ การพัฒนาโมบายแอปพลิเคชัน เพียงเท่านี้ก็สามารถประกอบอาชีพนักพัฒนาแอปพลิเคชันบนแพลตฟอร์มเคลื่อนที่ได้เลย และทั้งหมดนี้คือ สาม อาชีพในอุตสาหกรรมดิจิทัลที่จะช่วยขับเคลื่อนประเทศไทยในอนาคตต่อไป